เป็นเรื่องราวของแนทชายกำพร้าที่ได้มาเจอกับแดนที่สอนให้เขาเอาตัวรอดบนท้องถนนได้ด้วยกลอุบายต่างๆจนกระทั่งแนทถูกชายใจบุญส่งเสียเงินส่งเขาเข้าไปโรงเรียนประจำแล้วชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หนังเปิดมาที่เมืองบอสตันในปี 1871 แนทเบรกชายที่เพิ่งกำพร้าได้2 สัปดาห์แบกกล่องไวโอลินของเขาเดินอยู่บนท้องถนนกับแดนที่ช่ำชองการเอาตัวรอดบนท้องถนนมากกว่าเขาแดนได้ล้วงกระเป๋าสตางค์ของชายคนหนึ่งเพื่อเอาเงินมาซื้อของกินให้แนทที่อดอยากมาหลายวันแล้วพวกเขาทั้งสองต้องวิ่งหนีคุณพ่อจนแนททำกล่องไวโอลินหลุดมือมันถูกรถม้าเหยียบจนแตกแต่ทว่าแนทกลับได้จอห์นที่เห็นเข้าพอดีช่วยให้เขาไม่ถูกพ่อจับไปอยู่สถานพินิจโดยบอกว่าจะส่งเสียเขาไปอยู่ที่โรงเรียนประจำของน้าสะใภ้ซึ่งลูกสาวและลูกชายของเขาเองก็ถูกส่งมาเรียนอยู่ที่นี่เหมือนกันให้เขาได้รับการศึกษาและที่ดูแลดีกว่านั้นส่วนแดนก็ได้แต่มองดูอยู่ในกลุ่มฝูงชนเท่านั้น ทางด้านของโจน้องสะใภ้ของจอห์นได้แต่งงานกับศาสตราจารย์ฟริตแบร์ทั้งสองได้สร้างโรงเรียนแห่งหนึ่งขึ้นมาพลัมฟิลด์ในบ้านหลังใหญ่ที่โจได้รับเป็นมรดกตกทอดมาจากป้าของเธอ เธอได้รับจดหมายจากจอห์นถึงการส่งตัวแนทมาที่โรงเรียนของเธอฟริตที่ได้ฟังเรื่องราวของแนทบอกกับภรรยาว่าเด็กชายผู้สูญเสียพ่อแม่ไปจะต้องไม่เป็นอะไรแน่เพราะเขาจะได้มาอยู่ในการดูแลของโจผู้มีจิตใจที่งดงามมากแนทมาถึงที่โรงเรียนในเย็นวันเสาร์เขาได้เอาจดหมายที่ได้รับติดตัวมาส่งให้มอลลี่แม่บ้านของโรงเรียนก่อนที่เดมี่กับเดซี่ลูกชายและลูกสาวของจอห์นจะเข้ามาทักทายและพาเขาไปหากับโจกับฟริสพวกเขาต้อนรับแนทอย่างอบอุ่นให้แนทคิดว่าพวกเขาเป็นพ่อกับแม่ใหม่ได้จากนั้นแนทก็ได้ร่วมโต๊ะทานมื้อเย็นร่วมกันกับทุกคนด้วยเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับทอมมี่ชายที่ซุกซนจอร์จหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าไอ้หนุ่มตัวสูงหลานชายของฟริตที่ช่วยสอนหนังสือและเป็นนักดนตรีด้วยและยังมีดอลลี่เอมินแจ็คและเท็ดดี้ลูกชายตัวเล็กของโจกับฟริสหลังมื้อเย็นก็เป็นเวลาของสงครามหมอนประจำคืนวันเสาร์ ผู้ชายจะเอาหมอนมาตีฟาดฟันกันและแนทก็ได้เข้าร่วมความสนุกนี้ด้วยเป็นเวลา15 นาทีแล้วก็ต้องเข้านอนจนกว่าจะถึงคืนวันเสาร์ถัดไปพวกเขาถึงจะได้เล่นสนุกกันอีกครั้งวันต่อมาพวกเขาก็เข้าชั้นเรียนกันตามปกติแนทได้ฟรานช่วยประกบสอนเขาอย่างใกล้ชิดหลังเลิกเรียนมันเป็นมรดกของครอบครัวที่ตอนนี้เป็นของแนทแล้วแนทเลยเล่นออกมาหนึ่งบทเพลงเป็นการขอบคุณสำหรับไวโอลินตัวใหม่ของเขา ซึ่งเขาเล่นได้เก่งมากจนทุกคนต้องปรบมือให้ ต่อมาแนทคุยกับเพื่อนๆว่าเขาเคยเป็นนักดนตรีข้างถนนกับแดน เพื่อนของเขาอีกคนหาเงินได้เยอะมากๆ ฟริตที่ได้ยินเข้าโจเลยตักเตือนไม่ให้แนทเล่านิทานหลอกเด็กให้เพื่อนฟังอีก เพราะเรื่องของเขาอาจทำให้มีใครหนีออกจากโรงเรียนไปก็ได้ แล้วเธอก็เอาสมุดบันทึกความประพฤติที่มีหน้าของพวกเขาแต่ละคน เธอจะบันทึกเอาไว้ แล้วพอถึงคืนวันอาทิตย์ เธอก็จะเอาให้พวกคนอื่น รวมทั้งเธอก็ได้เขียนชื่อแนทเอาไว้แล้วในหน้าว่างหน้าหนึ่ง มีเพียงเขากับเธอเท่านั้นที่จะได้รู้ว่าเธอจะได้เขียนอะไรลงไปบ้าง คืนนั้นแนทเข้านอนที่เขาไม่คุ้นเคย ห้องเรียบๆ แต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์ เขาได้แต่นอนสงสัยว่าตอนนี้แดนจะเป็นอยู่อย่างไร ตั้งแต่ตอนแยกกันในวันนั้น ซึ่งในตอนนั้นแดนเองก็กำลังนอนหลับอยู่ข้างถนนเหมือนเช่นเดิมที่เขาใช้ชีวิตมาโดยตลอด เช้าวันต่อมาแนทเล่นต่อสู้ฟันดาบกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ระเบียง แล้วบังเอิญไปชนเข้ากับทอมมี่ที่ถือตะกร้าไข่ไก่เข้ามาจนไข่ตกแตกหมดเลย เสียงโวยวายของทอมมี่เรียกให้ฟิตต้องเดินออกมาดู ทอมมี่ก็บอกว่าแนทชนเขา ส่วนแนทก็บอกว่าทอมมี่ต่างหากมาชนเขาล้มลงไปเอง เพื่อนอีกสองคนก็ช่วยบอกว่าแนทไม่ได้ผิดและไม่ได้ตั้งใจ เพราะพวกเขาเล่นอยู่ด้วยกันทำให้ฟริตเรียกแนทเข้าไปคุยกับเขา2 ต่อ 2ในห้อง เขาเล่าให้แนทฟังว่าตอนเขายังเป็นวัยเท่าแนทเขาเองก็เคยพูดโกหก แต่ย่าของเขาก็ทำให้เขาเลิกโกหกได้ โดยการใช้กรรไกรขลิบที่ปลายลิ้นของเขาจนเป็นแผล ความที่เจ็บลิ้นทำให้เขาพูดได้ช้ามาก และนั่นมันทำให้เขาได้ทันคิดก่อนพูด ซึ่งนั่นมันก็ทำให้แนทรู้สึกกลัวอยู่ไม่น้อย แต่ทว่าฟริตไม่ได้คิดจะใช้วิธีโหดขนาดนั้น เขาหันไปหยิบไม้เรียวขึ้นมา ทำเอาทอมมี่ที่แอบดูอยู่นอกหน้าต่าง รู้สึกผิดที่ทำให้แนทต้องโดนลงโทษ แต่ความจริงแล้วฟริตได้ส่งไม้ให้แนททำร้ายเขาด้วย เพราะคิดว่าการมอบความเจ็บปวดให้คนอื่น น่าจะทำให้แนทไม่พูดอะไรเร็วเกินไป เขาบังคับให้แนทลงไม้ลงมือกับเขาถึง 6 ครั้ง จนเขาร้องไห้ด้วยความไม่อยากทำ และบอกออกมาว่าเขาจะไม่มีวันโกหกกับใครโดยเด็ดขาด และฟิตก็บอกว่าเขาเชื่อลูกชายของเขา จากนั้นแนทก็ไปเก็บไข่ที่แตกจนทอมมี่เดินเข้ามาหาด้วยความรู้สึกผิด แต่แนทก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับทอมมี่อยู่ ทอมมี่เลยดีใจและพาเขาไปดูไข่ในเล้าไก่ที่เขามาเก็บไปขายให้โจในราคาถูกๆ แถมยังชวนให้แนทมาเป็นหุ้นส่วนและแบ่งกำไรกับเขาด้วย หลังจากออกตามหาอยู่หลายสัปดาห์ แดนก็รู้แล้วว่าเพื่อนของเขาถูกพาไปที่ไหน เขาไม่รู้เลยว่าพลัมฟิลด์นั้นเป็นสถานที่แบบไหน แต่เขาก็เดินทางมาถึงโรงเรียนจนได้ เขาแอบอยู่หลังต้นไม้ จนแนทเดินออกมาจากบ้าน แนทดีใจมากที่ได้เจอแดนอีกครั้ง แล้วแนทก็พาแดนไปหาโจที่กำลังดูม้าอยู่กับไซรัสชายแก่คนเลี้ยงม้า เพื่อมาถามว่าแดนจะอยู่ที่นี่ได้หรือไม่ โจได้บอกให้รอฟริตกลับมาก่อน ระหว่างที่เธอให้แนทพาแดนไปดูรอบๆ แนทเลยพาแดนไปเจอเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่ในโรงนา แดนได้ตีลังกากลับหน้ากลับหลังทำให้พวกเด็กผู้ชายต่างทึ่งในความสามารถของเขา อึบอึบติดตึบอย่างเท่ ทอมมี่ถึงขนาดส่งมีดพกให้เป็นค่าสอนตีลังกา แต่ทว่าแดนกลับไม่สอน และบอกหากทอมมี่ต้องการมีดคืน จะต้องเล่นเกมปีกมีดกับเขาก่อน แล้วก็ให้ทอมมี่ถอดรองเท้ากับถุงเท้าออก ยืนวางเท้าห่างกันเล็กน้อย แล้วก็ให้ปล่อยมีดลงไปปักที่พื้นระหว่างเท้าสองข้าง โดยจะต้องขยับเพียงเท้าขวาเข้าไปชิดมีด แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สลับกับแดนจนเท้าสองข้างของเขาเกือบชิดกันแล้ว แต่แดนนั้นยังห่างอยู่เลย เพราะแดนปล่อยมีดได้แม่นกว่า จนกระทั่งทอมมี่ต้องปล่อยมีดอีกครั้ง ทั้งเขาและเพื่อนๆ ต่างช่วยกันลุ้นจนแทบหยุดหายใจไปเลยทีเดียว ตอนนั้นเองโจก็มาตามให้แนทพาแดนเข้าไปหาฟริตในบ้าน แดนเลยยอมคืนมีดให้ทอมมี่ไป ตัดมาในบ้าน ฟริตบอกแดนไปตามตรง ว่าคนที่อยู่ที่นี่ต่างถูกพ่อแม่หรือมีคนแนะนำส่งเข้ามา เพราะพวกเขาต้องรู้จักทุกคนก่อนบ้างสำหรับการคัดเลือก แนทเลยบอกว่าเขาจะยอมยกเตียงของเขาให้แดน แล้วตัวเองไปนอนในโรงนาก็ได้ เพราะเขาเคยนอนกับพ่อมาทุกทีแล้ว เขาเลยนอนตรงไหนก็ได้ ฟริสเลยขอคุยปรึกษากับโจก่อน และให้แนทกับแดนออกไปรอข้างนอกห้อง ระหว่างที่ฟริสยืนยันกับโจว่าพวกเขารับคนมาเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะเงินไม่พอแล้ว ทั้งคู่ก็เห็นแดนเล่นมายากลกับเท็ดดี้อย่างสนุกสนาน สุดท้ายโจก็ตัดสินใจรับแดนเอาไว้ โดยไม่ต้องให้แนทเสียเตียงนอนไป เพราะเชื่อว่าพวกเธอจะเปลี่ยนแดนได้ แนทเลยกำชับกับเพื่อนว่าอยู่ที่นี่เขาจะต้องไม่ชกต่อย ไม่โกหก และไม่ขโมยของ หากไม่ทำตัวดีๆ พวกเขาจะไม่ให้แดนอยู่ต่อแน่ๆ คืนแรกของแดนผ่านไป โดยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น วันต่อมาแดนถูกเอมิลหัวเราะขำที่เขาอ่านหนังสือไม่ออก แต่โจก็ให้ทำการขอโทษแดนไปแล้ว แต่ทว่าแดนก็ยังท้าสู้กับเอมิลในคืนนี้อีก จากนั้นระหว่างที่แนทกำลังซ้อมไวโอลินอยู่กับจอห์น จอห์นกับเม็กภรรยาของเขาได้แวะมาเยี่ยมที่บ้าน แนทรีบเข้าไปขอบคุณทั้งคู่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ทั้งคู่ดีใจมากที่ได้ช่วยเขา เดมี่กับเดซี่ก็ดีใจกันมากที่พ่อกับแม่มา แต่ดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะป่วยหนักเลยทีเดียว และจอห์นก็ยังมาพร้อมกับข่าวร้ายอีก ว่าแม่ของแนนได้จากไปแล้ว แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้รู้ว่าแนทได้ปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ดีเยี่ยมทีเดียว ระหว่างที่พวกผู้ใหญ่คุยกัน เด็กๆก็แอบย่องกันออกไปข้างนอก แดนกับเอมิลกำลังต่อยมวยกัน โดยมีเพื่อนๆนั่งดูและเชียร์อยู่รอบๆ เอมิลถูกแดนบ้าไปหลายที ส่วนแดนนั้นหลบหมัดของเขาได้ทุกครั้ง แต่แล้วไซรัสก็เข้ามาเห็นเสียก่อน จังหวะนั้นเอมิลเลยบ้าบเข้าให้หน้าแดน ทำให้แดนโมโหมาก และเข้าไปเอาเรื่องเอมิล ทั้งคู่เลยถูกไซรัสลากตัวกลับมาที่บ้าน แล้วเรียกฟริตออกมาดู แดนแก้ตัวว่าเขาเพียงแค่แสดงท่าการต่อยมวยให้เอมิลดู ฟริสเลยบอกว่าแดนช่างมีพรสวรรค์หลายอย่างทั้งต่อยมวยเล่นมายากลทำเอาแดนตกใจที่เขารู้เรื่องนั้นด้วยเขาโมโหที่แดนฝ่าฝืนกฎเรื่องชกต่อยส่วนเอมิลก็พยายามช่วยบอกว่าเขาเป็นคนขอให้แดนสอนเองฟริสเลยสอนทั้งคู่ว่าการจะเป็นคนดีนั้นไม่ต้องใช้กำลังก็ได้จนโจมาตามฟริสกลับไปหาจอห์นและเธอก็คุยกับพวกเขาต่อแดนนั้นคิดว่าฟริตจะทำร้ายเขาแล้วแต่โจบอกว่าฟริตเป็นคนช่างเห็นอกเห็นใจและไม่มีการทำร้ายใดๆในบ้านหลังนี้ดังนั้นหากแดนอยากอยู่ที่นี่ต่อเขาจะต้องทำตามกฎให้ได้หากมีการฝ่าฝืนอีกครั้งแล้วก็เขาจะถูกส่งออกไปทันทีซึ่งแดนก็ตกลงแต่โดยดีต่อมาฟริตต้องเดินทางไปบรรยายนอกสถานที่เขาบอกโจก่อนออกไปจากบ้านว่าเขายังไม่ยอมแพ้เรื่องแดนอย่างแน่นอนขณะเดียวกันฟรานก็กำลังสอนวิชาเลขให้พวกเขาที่กำลังตั้งใจเรียนมากๆมีเพียงแดนที่ยังวาดรูปเล่นไปเรื่อยๆพอฟรานเรียกเขาตอบคำถามแดนก็ตอบแบบให้เพื่อนหัวเราะแต่ไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องเลยหลังจากนั้นแดนก็มือไวไปเอาไพ่และเบียร์และซิก้าจากตะกร้าของชายคนหนึ่งที่ยืนตกปลาอยู่ริมน้ำมาพอตกดึกเขาก็ปลุกแนทและพวกเพื่อนคนอื่นๆในห้องเดียวกันขึ้นมาเล่นโป๊กเกอร์ด้วยกันเขาเริ่มจุดซิก้าและก็จุ้ยมันหนึ่งทีแล้วส่งให้เพื่อนเวียนกันสูบไปรอบๆรวมทั้งดื่มแอลกอฮอล์จนกระทั่งเดมี่มาเคาะประตูเพราะได้กลิ่นควันแล้ววิ่งออกไปเพื่อจะไปบอกมอลลี่แดนและให้ทุกคนรีบเก็บของแล้วกลับขึ้นเตียงโดยด่วนพร้อมกับเปิดหน้าต่างไล่ควันออกไปพอมอลลี่กับเดมี่เข้ามาพวกเขาก็ทำท่านอนหลับตาอยู่บนเตียงตัวเองมอลลี่เห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่เลยคิดว่ากลิ่นควันคงมาจากปล่องไฟแล้วก็พาเดมี่กลับไปเข้านอนพอไม่โดนจับได้พวกเขาก็ต่างคนต่างหลับกันไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าซิก้าแท่งหนึ่งดับไม่สนิทซะแล้วและวางอยู่บนกองเสื้อผ้าทำให้มันติดไฟขึ้นมาไฟค่อยๆลามขึ้นไปบนเตียงและลุกไหม้โดนตัวทอมมี่ตอนนั้นเองไซรัสที่เดินออกมาด้านนอกเห็นควันและไฟที่ชั้นบนของบ้านเขารีบตะโกนบอกให้ทุกคนหนีออกมาทุกคนถูกพาออกไปอย่างปลอดภัยไซรัสกับโจช่วยกันใช้ผ้าห่มดับไฟแดนเห็นอย่างนั้นก็เข้าไปช่วยทั้งสองจนสุดท้ายไฟก็ดับลงจนหมดมอลลี่วิ่งเข้ามาขอโทษโจที่ตอนที่เดมี่มาบอกว่าได้กลิ่นควันเธอคิดว่ามันมาจากข้างนอกแดนเลยพูดขึ้นมาว่าไฟอาจมาจากตะเกียงทำเอามอลลี่กับโจเกิดความสงสัยขึ้นมา ด้านทอมมี่นั้นบาดเจ็บที่แขนเพราะถูกไฟลวกแดนเห็นแล้วก็เกิดรู้สึกผิดขึ้นมา วันต่อมาฟริตกลับมาถึงบ้านเห็นหมอนที่ไหม้วางอยู่นอกบ้านเขาเข้ามาเจอโจยืนอยู่กับชาย5คนที่นั่งเรียงหน้ากระดานพวกเขาก้มหน้าสำนึกผิดและบอกว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกมีเพียงแดนที่เอ่ยเพียงคำขอโทษออกมาเท่านั้นโจได้บอกว่ารอยแผลเป็นทอมมี่คือการลงโทษพวกเขาแล้ว แล้วฟริตก็ให้ทุกคนออกไปยกเว้นแดนคราวนี้เล่นใหญ่เลยฟริตได้ตัดสินใจจะส่งแดนไปอยู่อีกที่ที่ที่เพจเพื่อนของเขาดูแลอยู่เป็นที่สำหรับพวกคนที่มีปัญหาทำให้แดนไม่รู้จะพูดอะไรออกมาดีนอกจากก้มหน้ายอมรับกรรมก่อนจะออกไปจากบ้านแดนได้บอกกับแนทเขาคงไปอยู่ที่สำหรับเด็กมีปัญหาเขาอาจจะออกเร่ร่อนไปทางตะวันตกไปยังแคลิฟอร์เนียหรืออาจจะไปแถวทะเลเพื่อจะได้ผจญภัยอย่างแท้จริงแล้วแดนก็ขึ้นรถม้าของไซรัสจากออกไปการจากไปของแดนทำให้แนทเสียใจมากและคิดว่าตัวเองมีส่วนผิดที่พาแดนเข้ามาและบอกโจว่าเธอจะส่งเขาออกไปด้วยก็ได้จนโจต้องปลอบเขาว่าไม่มีใครจะส่งเขาออกไปทั้งนั้นคืนนั้นฟริตบอกว่าแดนเป็นเพื่อนคนแรกที่พวกเขาประสบความล้มเหลวด้วยแต่เขากับโจก็ยังหวังว่าแดนจะกลายเป็นคนดีได้เพราะเธอยังศรัทธาในสิ่งที่เห็นว่ามีความเป็นคนดีอยู่ในตัวของแดนอยู่โจเลยมีอะไรเซอร์ไพรส์แนทเล็กน้อยเธอคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกดีขึ้นหากมีพวกผู้หญิงมาเป็นเพื่อนกับพวกเขาบ้างเธอเลยเชิญให้แนนที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปให้มาอยู่ด้วยกันที่นี่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและพ่อของแนนก็ยินดีมากๆเวลาที่พวกผู้ชายออกไปเล่นกีฬากันกลางแจ้งเดซี่ก็จะนั่งดูกับแนนอยู่ข้างสนามหญ้าจิบชาของพวกเธอไปด้วยจนเห็นว่าแนทเล่นเบสบอลไม่ได้เรื่องแนนเลยถูกแนทท้าให้ออกมาเล่นให้ดูแล้วเธอก็ตีลูกได้อย่างไม่น่าเชื่อแนทเลยทำเชิงบอกว่าที่เขาทำได้ดีก็มีแค่เล่นไวโอลินนั่นแหละหลังมื้อเย็นโจกับฟิตพอใจที่การมาของแนนมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งตอนนั้นเองมอลลี่ก็เอาจดหมายมาจากเพจมาให้โจบอกว่าแดนนี่หายไปอย่างไร้ร่องรอยแนทได้ยินเข้าก็กลับไปเศร้าอีกครั้งวันถัดมาทุกคนเดินเล่นกันออกไปแถวริมน้ำและคุยกันถึงแดนบางคนก็คิดถึงเขาบางคนก็ยังโกรธที่เขาเกือบทำให้ทุกคนโดนไล่ออกไปและบางคนก็บอกว่าเขาเป็นตัวปัญหาจนแนททนฟังไม่ไหวเดินหนีออกไปเดซี่กับแนนเลยคิดแผนทำให้แนทรู้สึกดีขึ้นพวกเธอทำการ์ดเชิญเพื่อนทุกคนมางานเลี้ยงที่โรงนาในคืนวันศุกร์ตอน1 ทุ่มตรงเมื่อถึงเวลางานทุกคนก็แต่งตัวสวยหรูมารวมตัวกันที่โรงนา นอกจากพวกที่โรงเรียนแล้วก็ยังมีสาวๆคนอื่นๆที่ได้รับเชิญมาด้วย พวกผู้ชายเลยได้เข้าไปชวนสาวๆเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว โดยมีแนทเป็นคนเล่นไวโอลินบรรเลงเพลงให้ และแนนไม่ยอมออกไปเต้นรำกับใครเลย แต่มายืนมองแนทเล่นไวโอลินไม่กระพริบตาเลยทีเดียว ในคืนหนึ่ง เท็ดดี้บอกโจว่าเขาเห็นแดนที่นอนอยู่นอกหน้าต่างห้องนอน โจเลยเดินออกไปดู ปรากฏว่าเจอแดนนอนอยู่ใต้ต้นไม้นอกบ้านจริงๆ สภาพของเขาดูไม่จืดเลย เขาบอกว่าเขาแค่ผ่านมาทางนี้และแวะนอน พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะไปต่อ โจได้พาแดนที่เจ็บเท้าเข้าไปข้างในบ้าน โจอยากให้แดนกลับมาอยู่ที่นี่ เพราะตอนนี้เขาดูขาดสารอาหารมาก และบาดเจ็บ แต่ฟริตก็ยังยืนยันว่าเขาจะหาที่ใหม่ส่งตัวแดนไป วันต่อมาพอแนนรู้ว่าแดนกลับมาก็รีบเข้ามาหา และพาแนนมาเจอเพื่อนด้วย แดนเล่าให้แนทฟังว่าที่ของเพจเข้มงวดเกินไป เขาเลยหนีออกมา แต่ตอนที่ปีนข้ามกำแพงหิน เขาเกิดลื่นข้อเท้าเลยบาดเจ็บ ระหว่างที่แนทออกไปวิ่งเล่นกับแนน โจก็เอาหนังสือมาสอนแดนที่ต้องพักอยู่แต่ในห้องทำให้เขาหายเบื่อไปได้บ้าง ต่อมาแดนก็ออกอาการน้อยใจที่แนทเข้ากับคนอื่นได้ดี มีเพียงเขาที่เหมือนแกะดำที่ไม่มีใครต้องการ จนเอ่ยปากบอกให้แนทอยู่ห่างๆเขา เวลาเดียวกันนั้นก็เจอว่าเงินที่เขาเก็บไว้ในเล้าไก่หายไป เขาฟ้องฟริตว่าแนทเป็นคนขโมยไป ที่รู้ว่าเขาเก็บเงินไว้ที่ไหน เขาฟ้องฟริตว่าแนทเป็นคนเอาไป และยังเห็นว่าแนทออกมาจากเล้าไก่เป็นคนสุดท้ายด้วย แนทยอมรับว่าเขาอยู่ในนั้นจริง แต่ไม่ได้เอาเงินไป เขาแค่คุยอยู่กับแดนเท่านั้น ฟริตบอกว่าเขาจะยังไม่ตัดสินว่าแนทเป็นคนผิด แต่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หากแนทบริสุทธิ์จริง เดี๋ยวความจริงใจจะต้องปรากฏออกมาอย่างแน่นอน เหตุการณ์นี้ทำให้แนทกับทอมมี่ผิดใจกัน พวกคนอื่นๆก็พลอยมองเขาแปลกไปด้วย จนกระทั่งแดนบอกทุกคนกลางโต๊ะอาหารว่าเขาเป็นคนเอาไปเองเงินน่ะ พอโจถามว่าตอนนี้เงินอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าเอาไปเสี่ยงโชคกับชาวประมงแถวริมน้ำหมดแล้ว ทำให้ฟริตยื่นคำขาดให้เวลาแดนพักฟื้นร่างกายอีกแค่1อาทิตย์ ระหว่างนั้นเขาจะหาที่เหมาะสมให้แดนเอง คืนนั้นแดนเอาหนังสือคืนให้โจ และบอกให้เธอเอาไปขายคืนร้านที่เธอซื้อมาซะ เพื่อเอาเงินไปให้ทอมมี่ แต่โจก็บอกให้เขาเก็บมันเอาไว้ วันต่อมาขณะที่แดนกำลังจะออกไปจากบ้าน ฟริตกับโจก็มาเรียกเอาไว้ และบอกให้เขากลับมาก่อน และยังบอกให้แนทเรียกทุกคนลงมารวมตัวกันที่ชั้นล่างด้วย เมื่อทุกคนลงมาครบแล้ว ฟริตก็บอกว่าแจ็คกลับบ้านเขาไปแล้ว เมื่อเช้านี้ โดยทิ้งกระดาษโน้ตไว้1ใบ เขียนว่าเขาเป็นคนเอาเงินของทอมมี่ไป เขาได้แอบดูทอมมี่ที่โรงนาในบ่ายวันหนึ่ง และเห็นว่าเขาซ่อนเงินไว้ที่ไหน โดยหวังว่าคนที่จะถูกกล่าวหาคือแดน ไม่ใช่แนท แต่พอเขาได้เห็นวิธีที่แดนรับผิดแทนแนท เขาก็รู้สึกละอายใจ เขาขอโทษและขอกลับไปอยู่ที่บ้าน โดยไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือไม่ โจยกโทษให้แดน เพราะถือว่านั่นเป็นการโกหกด้วยความหวังดี ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังสอนทุกคนว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฟริตเองก็เอ่ยชมว่าการกระทำของแดนนั้นเป็นความกล้าหาญ แต่ทว่าแดนก็ยังเลือกที่จะเดินออกไปจากบ้าน แนทเข้าใจดี เพราะทุกคนเลือกที่จะเชื่อว่าเขากับแดนเอาเงินไป ส่วนแดนนั้นเขาออกไปกลางทุ่ง และพยายามจะขึ้นไปขี่ม้า จนโดนมันเหวี่ยงไปมา แต่ก็คุมให้มันสงบลงได้ พร้อมกับขี่มันไปรอบๆ ท่ามกลางสายตาทึ่งของทุกคน ทุกคนเข้ามาหา และส่งเสียงเชียร์เขาอย่างดีใจ ในที่สุดฟริตกับโจก็ยอมรับเขาเป็นลูกชายอีกคนของครอบครัวทุกคนจึงเข้าบ้านไปพร้อมกันด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขเมื่อฤดูหนาวมาถึง พวกเขาออกไปเล่นหิมะกันด้วยความดีใจและสนุกสนานมากๆ ก่อนจะได้เวลาเก็บของเล่นเก่าไปบริจาคให้กลุ่มคนอื่นที่ยากไร้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมประจำปีของพลัมฟิลด์ จอห์นที่มาร่วมด้วย อยู่ๆก็ไอหนักมากและล้มลงไป พวกเขาได้เสียจอห์นไปในหน้าหนาวนี้ แนทกับแดนยืนมองรถม้าพาร่างของจอห์นผู้ที่ครั้งหนึ่งได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาออกไป จอห์นผู้ช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่เคยคิดเรียกร้องอะไรให้ตัวเองได้จากไปอย่างสงบ และไม่เป็นภาระให้กับใคร ถึงอย่างนั้นก็ไม่อยากให้ช่วงเวลานี้เศร้าเกินไป เพราะปกติแล้วช่วงนี้เป็นเวลาที่จอห์นชอบมากและมีความสุขที่สุดของปีแดนจึงเป็นคนเริ่มประดิษฐ์ของขึ้นมา ทำให้พวกเขาทุกคนหันมาจัดของเล่นของขวัญ ต้นคริสต์มาสและฉลองกันอย่างมีความสุข แดนได้ร้องเพลงในห้องโถงในบ้านอบอุ่นแห่งนี้ ทุกคนจึงร่วมร้องเพลงกับเขา และแนทที่หยิบไวโอลินมาบรรเลงดนตรีคอ ให้ตอนนี้โจกับฟริสได้เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นความสำเร็จได้แล้ว หนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ